สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคมปี 2565 นะครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ ก็เป็นประจำหลังตลาดปิดในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้ครับ วันนี้เซ็ตลบไป 12 จุดครับ รูปร่างหน้าตาของเซ็ตก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับ เซ็ตไม่เกิด buy signal ขึ้นมานะ ในวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ทำท่าจะดีเกือบจะเกิด buy signal ของ EMA เส้น5วันกับ10วันแต่เขาไม่ตัดกันนะเขาหักลงมาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมองอยู่ว่ายังเป็นในเชิงลบนะครับ เพราะว่า เส้น EMA น้อยวันนะก็คือเส้น5วัน ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 10 วันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้วัดใจแนวรับ 1,544 แล้วแถวเนี้ยนะฮะก็ขอให้อย่าหลุดทำโรใหม่แล้วกันครับ แต่ตรงนี้คือรูปร่างรูปทรงตำแหน่งการยืนดูไม่สวยงามเท่าไหร่นักนะครับในตรงนี้ เราดูพรุ่งนี้ครับว่า แนวต้านแนวรับตรงนี้จะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า หรือสามารถจะกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA ได้อีกรอบหรือไม่นะครับ ถ้ากลับไปยืนได้น่าสนใจเพราะมันจะเป็นการยกโลนะครับเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวเรามาดูหุ้นวันนี้บอกเลยมีน้อยนะครับ เราหามาได้นิดหน่อยนะครับมาดูตัวแรกครับ BCS นะครับ BCS สวยไหมก็ สวยไหมก็ยังไม่ขนาดนั้น แต่ก็เท่าที่เราจะหาได้นะในวันนี้หายากหน่อยนะ มันจะไปเด่นๆในตัวเล็กๆ ที่ดันขึ้นดีๆ แล้วตอนท้ายๆทุบลงมาอะไรเงี้ย ก็มีเยอะครับในหุ้นตัวเล็กๆนะ อันนี้ก็ เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้มีความผันผวนอะไรสูงมากในวันนี้นะครับ แต่ว่าทรงเขาน่าสนใจ โดยเขามีแนวต้านอยู่ที่ 20.3 ครับ เพิ่งไปทำแนวต้านนี้ไว้เมื่อประมาณวันที่ 31 นะครับ เดือนพฤษภา นะครับ ก็ประมาณสัก 1 เดือนกว่าที่ผ่านมานะแล้วก็มี1แนวต้านก็อยู่ที่ 23.1 นะรูปทรงนี้เป็นรูปทรงหงายนะครับ เพียงแต่ว่าเทรนใหญ่ของเขาก็ยังไม่เป็นบวกนะยังเป็นเทรนลบอยู่ แต่ก็ถึงอย่างไรก็สามารถลุ้นสั้นๆตรงนี้ได้นะครับรอบสั้นๆในการ สามารถขึ้นไป test 20.3 ได้ในตรงนี้หรือทะลุขึ้นไปได้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับสำหรับตัว BCS โดยราคา BCS ตรงนี้ผมว่าถ้าออกมา 18 กว่าๆนะพวกนี้ไม่แพงนะ ว่าเป็นหุ้นที่ ราคาถือว่า ย่อลงมาในโซนค่อนข้างต่ำแล้วด้วยซ้ำนะครับในตรงนี้ แต่ก็ลองดูครับสำหรับตัว BCS นะครับ ผมขอไม่พิมพ์ตัวใหญ่ให้นะครับวันนี้เพราะว่า อาจจะคลิปค่อนข้างสั้นนิดนึงจะประหยัดเวลานะครับเอามาดูตัวถัดไปนะครับ WIN นะครับ WIN ตัว WIN วันนี้เป็นหุ้นเล็กๆที่ volume เข้าค่อนข้างดีครับ อีกตัวหนึ่งคือโมโนหุ้นเข้าดีครับแต่ว่า ขึ้นแค่ตอนกลางวันครับตอนเย็นทุบไปละโมโนนะงั้นเราก็เลยไม่ได้หยิบไปเป็นการบ้านให้ส่วนตัว WIN ตรงนี้นะครับวินเนี่ยก็รูปทรง ยังยืนอยู่ได้แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าแท่งเขียวยาวๆเมื่อไรวันถัดไปมันจะแดง แต่ก่อนจะแดงนะมันจะอยู่เหนือแท่งเดิมก่อนนะครับมันจะมีปลายอยู่เหนือแท่งเดิมโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ใครที่ถือ WIN ในวันนี้พรุ่งนี้ถ้ามันอยู่เหนือแท่งเดิมนะ ราคาอยู่บน รู้สึกว่าสูงกว่า 1.74 ขึ้นไปก็พิจารณาแล้วครับแล้วแถวแนวต้านครับ 1.88 นะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็เตรียมออกกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่ถือ run trend อะไรมากมายนะเพราะว่าอาจจะจบสั้นๆนะครับเรียกได้ว่าเทรดกันแท่งต่อแท่งด้วยซ้ำในตรงนี้ นะครับแนวดีดของรอบนี้ครับดีดมาจากราคา 1.31 ซึ่งมาจากก้นเหวเลยทีเดียวนะฮะ ก็กำลังจะเกิด buy signal แต่ผมว่า ถ้าพรุ่งนี้แท่งแดงมันจะไม่เกิดนะครับ นะในลักษณะของหุ้นตัวนี้มันจะมาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าหลุดประมาณทั้ง 1.53 1.54 แล้วแถวนี้ 1.56 ก็ได้นะประมาณนี้ประมาณครึ่งกลางแท่งนะ ซึ่งอาจจะเป็นจุดgolden cross ในวันพรุ่งนี้ถ้ามันเขียวนะแต่ถ้ามันแดง นะครับ ก็ต้องรู้ตัวแล้วนะครับเขาน่าจะทุบลงมาแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับตัว WIN นี้ก็ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันในวันนี้หุ้นใหญ่มันก็เทรดไม่ค่อยได้นะครับเทรดได้ยากหุ้นเล็กก็เทรดได้แค่บางตัวที่มันขึ้นไปในช่วงเช้าแล้วตอนเย็นมันก็ลงมาทุบลงมาครับบางตัวขึ้นไปเขียวแล้วทุบแดงเลยนะฮะบางตัวก็ขึ้นไปเขียวเข้มๆเลยแล้วก็ทุบลงมาเหลือเขียวอ่อนๆนะอะไรเงี้ยมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเราก็เลย ไม่ได้สนใจที่จะทำตัวเหล่านั้นมากมายนะเพราะว่า มันไม่ทันการนะครับเพราะว่า คนที่มาดูหลังตลาดปิดตรงนี้เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะ เข้าซื้อระหว่างวันนะครับเข้าซื้อระหว่างวันเข้าซื้อเช้าขายบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีสิทธิ์ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่า เขาจะเห็นแค่ราคา หลังตลาดปิดนะครับ แต่ถ้ารูปทรงอย่างพวกนี้มันก็ยังมีโอกาสที่จะ ไปต่อได้แม้ว่าแท่งถัดไปมันจะแดงนะอย่างเช่นแท่งนี้ครับเขียวยาวแล้วแดงแต่ว่ามันเป็นแดงที่สูงกว่าเดิมนะแต่ทุบแรงเหมือนกันนะ งั้นก็ มองศึกษาไว้เฉยก่อนก็ได้นะว่าลักษณะเป็นยังไงยังไงนะ โอเคก็ การบ้านก็มีอยู่แค่นี้ครับวันนี้ก็น้อยน้อยที่สุดเลยที่เท่าที่หามาได้นะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้อย่างนึงคือ เราก็ได้ รับเปิดพอร์ตนะครับอยู่ในสังกัดโบรกเกอร์หนึ่งครับหรือว่า Maybank เนี่ยนะครับโดยสามารถทักเข้าหาเราได้นะครับที่เพจนี้นะครับ ก็ชื่อเพจ URL ตามนี้นะครับก็ลองพิมพ์ดูหรือจะสแกน QR code ก็ได้ครับมันก็จะพาไปที่เพจหรือจะค้นก็ได้ครับ ก็ค้นชื่อตรงนี้เจอแล้วก็ทักแชทเข้ามานะครับ เพจ Facebook นะฮะแล้วก็คนที่จะสมัครเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ของเรานะครับก็ไปทำ เรื่องสมัคร NDID ให้เรียบร้อยตรงนี้ครับนะครับใครไม่รู้จักก็ลองเข้า Google ดูนะครับว่ามันคืออะไรครับ นะครับ NDID ก็ ธนาคารที่ใช้สมัครกับทางเราได้นะฮะใครมีธนาคารที่เห็นในภาพเนี้ย9อย่างนะครับ ก็สมัครกับเราได้แต่ต้องมีข้อแม้ว่ามี NDID ก่อนนะครับ ถ้ามี NDID แล้วก็ทักเข้ามาที่เพจเราได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตอบกลับแล้วก็ ให้วิธีการสมัครเปิดกับเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ